สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner Legender ปี 2022 คันนี้นะครับ มาติดเป็นตัวของพรม 5D ตรงรุ่นเข้ารูปดูแลง่าย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆ คนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ภายในของเขาจะเน้นไปทางด้านสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีขาว พรมสีที่แนะนำนะครับให้เลือกนะครับก็คือสีดำด้ายครีมกับสีดำด้ายแดงนั่นเอง ถ้าเราอยากได้ดีไซน์สปอร์ตแนะนำสีดำด้ายแดงแบบนี้เลย แต่ถ้าเราอยากให้ดูกลมกลืนกับภายในรถ แนะนำสีดำด้ายครีมนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าวิธีการดูพรม 5D เราดูยังไงกัน 1นะครับ ถ้าเรากดลงไปแล้วนะครับ เนื้อมีความแน่นส่วนใหญ่นะครับ ข้างในของเขาจะเป็น XPE ตัวนี้เป็น XPE 100% นั่นเอง 2 นะครับ เนื้อสัมผัสของเขานะครับ จะรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อมันจะนุ่มนะครับ แล้วก็มันจะมีคุณภาพที่ดีนะครับ จับแล้วรู้ได้เลยนะครับ 3 นะครับ การติดตั้งเนี่ยต้องแน่นหนานะครับ ก็คือควรที่จะมีตัวของตีนตุ๊กแกทั้งผืนนะครับ แล้วก็มีการขัดของตัวพลาสติกแบบนี้อีกด้วยนะครับ หรือตัวกิฟนั่นเอง ขัดนะครับ ก็คือขัดแบบนี้ ก็คือเรายัดลงไปแบบนี้ มันก็จะทำให้พรมไม่ขยับนะครับ ปลอดภัยกับการใช้งานมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะเหยียบแรงขนาดไหน ตัวของเขาก็จะไม่ขยับนั่นเองนะครับ เข้ารูปแบบนี้เลย ดำด้ายแดงออกมาสวยประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ถ้าใครชอบงานที่มันดูดีไซน์สปอร์ต แนะนำสีดำด้ายแดงก็จะสวยมากยิ่งขึ้น เนี่ย มันเสริมบุคลิกให้กับตัวรถทำให้รถดูดีมากยิ่งขึ้น ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้รถนะครับดูแลง่าย หลายๆคนนะครับ มักถามว่าในจุดที่มันแบบว่าเรามองไม่เห็นเขาปิดให้ไหม จะสังเกตได้ว่าเขาปิดให้ลึกมากๆ หรือแม้กระทั่งนะครับ ข้างหลังเบาะนะครับ เนี่ยครับ หรือใต้เบาะนะครับ ก็จะปูไว้ให้ทั้งหมดทำให้เวลาเราถอดทำความสะอาดนะครับ เราก็ใช้คล้ายๆให้มันเป็นถาดนะครับ แล้วเรายกออกมาทีเดียว ใช้ผ้าสะอาดเช็ดนะครับ แต่ในกรณีที่เลอะโคลนหรือเลอะมากๆนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้น้ำแรงในการฉีดเอาไปตากแดดประมาณ 1 ชั่วโมง พอเนื้อมันเป็น XPE นะครับ ตัวของเขาจะไม่เก็บกลิ่นหรือไม่มีเชื้อรานั่นเอง ถ้าเป็นฟองน้ำนะครับสองสิ่งนี้นะครับ จะมีได้อย่างแน่นอน แต่เราเลือกนะครับพรม 5D 2 ตัวเนี้ยเนื้อ XPE กับเนื้อฟองน้ำราคามันต่างกันไม่เท่าไหร่ เราจึงแนะนำว่าให้เลือกตัว XPE ไปเลย เนื้อทนกว่า หน้าสัมผัสนุ่มกว่า เนื้อแน่นกว่า อายุการใช้งานนานกว่าสำคัญมากๆเนาะเราเลือกทีนะครับ เราก็ติดดีๆไปเลย จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ เปลี่ยน 2 ครั้งแน่นอนครับ แพงกว่าซื้อดีๆ อันเดียวแน่นอน เนี่ยครับ การลายท้ายอีกชิ้นหนึ่งที่เป็นอีกงานหนึ่งนะครับที่สวยมากๆผมขอแวะนิดนึงนะ เขียนคำว่า Legender นะครับตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับอลูมิเนียมด้วย มันแข็งมากๆเวลาเราใช้งานนะครับแน่นอนนะครับตัวนี้ทนทาน นี่ ลักษณะของฝั่งที่เป็นคนนั่งนะครับแตกต่างจากฝั่งคนขับเล็กน้อยตรงที่ฝั่งคนนั่งเขาจะไม่มียางพาราให้เนาะฝั่งคนขับจะมีให้ แบบนี้ แล้วลูกค้าก็ติดเป็นตัวของกล้องนะครับ ตัวที่เป็น Full HD มั่นใจได้เลนส์โซนี่นะครับ หรือเซ็นเซอร์โซนี่นั่นเองนะครับก็จะทำให้มองเห็นได้ชัดทั้งตอนกลางวันและตอนกลางคืนนั่นเอง รวมไปถึงนะครับก็ติดตัวของอักษรฝากระโปรงหน้าแบบนี้เลยดูดุดันมากยิ่งขึ้นสวยมากยิ่งขึ้นยังไงถ้าใครชอบงานแบบนี้นะครับติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับหรือโทรเบอร์ 055711701 นะครับถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆนะครับแล้วก็ผมจะได้ถ่ายคลิปดีๆหรือถ่ายคลิปเพื่อเป็นตัวอย่างให้ใครหลายๆคนนะครับ ก่อนที่เราจะแต่งเราจะได้เห็นภาพกันก่อนขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ